นี่เลยนะคะ วันนี้คือตำนานของสายเหลืองค่ะนะคะ น่าจะเป็นกลุ่มท้ายที่สุดแล้วเนาะ เพราะว่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ บางคนรอกี่มาแบบเยอะมากนะคะ เดี๋ยวมาดูความรู้สึกของแม่มัสกันตั้งแต่ทำคลิปมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่มัสด้วยนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้แม่มัสอีกแล้วเนาะ พี่รู้ไหมเนี่ย พวกพี่ๆเขียวกันอะ ตั้งแต่แม่มัสตั้งโพสต์ไปตั้งแต่เมื่อวานวันนี้นะคะ มีคนเขียวแบบเกือบทั้งหมดอะโอ้แม่มัสดีใจที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆ พี่ๆหลายๆคนขอบคุณแม่มัสแม่มัสขอบคุณและดีใจกับพี่ๆมากที่สุดเลยอะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบโหรอมานานมากเนาะแม่มัสเนี่ยตามเรื่องนี้มาก็นานมากนะคะทั้งเพื่อนๆพี่ๆแบบโหหลายๆคนเนี่ยเขียวพี่รู้ไหมขึ้นโพสต์มาเนี่ยตั้งแต่เช้ามาเนี่ยหนูขึ้นโพสต์มาเนี่ยหนูนั่งอ่านนะแม่มัสนั่งอ่านมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าโอ้โหแบบพี่เขียวกันแล้วอะถึงว่าเงินจะวันไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าเขียวแล้วอะเอาคำนี้เหอะเอาให้มันเขียว คืออย่างน้อยเราไม่ต้องรอแล้วเนาะนี่ไง เปลี่ยนทหารไทยแล้วนะมีตารางด้วยนะบางคนบอกเข้าแล้วโล่งอกค่ะแม่มัสนะ วันที่ 9 เดือน 4โอ้โหหนูดีใจกับพวกพี่ที่สุดเลยอะเพราะว่าคือน่ะตั้งแต่วันที่ 8 เนาะ15แล้วก็เนี่ยจะจบอีกหนึ่งอาทิตย์แล้วจะครบอีกแล้วอะจะครบจะใกล้จบสิ้นพฤษภาอีกแล้ว แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นรออีกนิดนึง ส่วนใครที่ยังไม่เปลี่ยนเนาะแม่มัสก็อยากให้รออีกสักนิดนึงค่ะพี่ ถ้าเกิดสมมติว่าวันที่ 27 แล้วเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่ไปร้องเรียนเลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะแม่มัสอยากให้รอรุ้นนิดนึงค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ20 21 22 23 24 25 อยากให้รออีกสัก 5 วันนะคะพี่ เห็นไหมคะวันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่แบบโอ้โหแม่มัสดีใจสุดๆอะขึ้นมา คือแม่มัสนั่งลุ้นทุกวันเลยนะ เอ้ยให้พี่คนนึงเปลี่ยนเถอะให้พี่เปลี่ยนบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้เขารอกันอีกเลยนะ ให้เขาเปลี่ยนกันไวๆแล้วดูสิคะเนี่ยวันเนี้ยสีเขียวพี่ผ่องพันธ์บอกสีเขียวแล้วค่ะ ยังไม่มีตารางการโอนเขียวแล้วครับ เช้านี้รอเป็นเดือนโล่ง สีเขียวแล้วค่ะ แม่มัสดีใจนะครับ สวัสดีแม่มัสผมเหลืองนะคะ13 เดือน 4 ค่ะ เขียวแล้วมีตารางนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆแม่มัสขอบคุณพี่ๆมากกว่าที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจและแม่มัสก็ยังมีกำลังใจส่งให้เสมอเดี๋ยวไปรอลุ้นเงินโอนกันเนาะพี่เนาะแค่แบบพี่เปลี่ยนอ่ะ คนไหนที่ยังไม่เปลี่ยนนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะแม่มัสอยากให้พี่ๆรอกันนิดนึงนะคะ โอ้โหเนี่ยพี่ดูสิ ถ้าเกิดว่าใครเห็นปรากฏการณ์นี้นะ จะรู้เลยว่า โอ้โห พวกเราเนี่ยมันเป็นกลุ่มหนึ่งที่แบบว่ารอกันมา คือคนที่ติดตามแม่มัสเนี่ยแม่มัสเชื่อว่าเหลืองเยอะมากนะคะ เหลืองวันที่ 9 เดือน 4 เยอะมาก แล้ววันนี้พี่ๆคิดดูสิมันเขียวเขียวแบบเต็มตารางเข้าไปดูคอมเมนต์ของแม่มัสได้ทั้งโพสต์ทั้ง YouTube นะ เขียวแล้วจ้าเนี่ย พี่คิดดูดิหนูทำเรื่องนี้อยู่อ่ะ แล้วมีความรู้สึกว่าพี่เขียวกันทุกคนอ่ะหนูก็มีความดีใจ ดีใจกว่าหนูได้เงินเองซะอีกเนาะพี่ โอ้ยเนี่ย เห็นไหมคะเปลี่ยนเป็นเขียวแล้วเมื่อเช้านะเขียวแล้วค่ะเขียวแล้วครับ นี่ไงคะเปลี่ยนเป็นเขียวแล้วนะคะเหลืองเปลี่ยนเป็นเขียวนะ เปลี่ยนเป็นเขียวเขียวเขียวนะคะเขียวทุกคนอะ โอ้ยพี่ถ้าเกิดใครอยากเห็นปรากฏการณ์นี้นะคะเข้าไปเลื่อนอ่านคอมเมนต์แม่มัสเลยค่ะนะเลื่อนอ่านคอมเมนต์เลยจะเห็นว่าคนที่อยู่กับแม่มัสนะที่ติดตามแม่มัสนะคะที่เข้ามาดูแม่มัสตลอดแม่มัสจำได้ว่าใครบ้างนะคะมีน้องคนนึงที่แต่งชุดทหารแม่มัสครับผมเขียวแล้วโอ้โหน้องคนนี้อยู่กับแม่มัสตั้งแต่ต้นๆแล้วเขาทักมาบอกว่าเนี่ยผมติดตามแม่มัสตั้งแต่ยังไม่ถึงพันโอ้โหแบบ พี่รู้ไหมมันดีใจขนาดไหนนะมีห่วงยอดวิวใช่แม่มัสอยากได้ยอดวิวเพราะว่าตอนเนี้ย ก็อยากได้อันนี้คือสิ่งหนึ่งแม่มัสบอกตรงนะแม่มัสมาทำ YouTube เพราะว่าอยากได้เงินมันเป็นอาชีพเสริมนะคะก็คืออยากได้เงินด้วยอยากรู้ด้วยว่ามันมี 1,000 ซับเนี่ย มันจะได้รายได้เท่าไหร่มันมีตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วตัวเราจะทำได้ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยอยากดูอยากรู้อ่ะแต่ว่าก็มีห่วงอยู่นะยอดวิว <laughs> แสดงว่าพี่คนนี้ดูจบเนี่ยแหละค่ะเห็นไหมเข้าไปดูกันได้พี่จะเห็นปรากฏการณ์แล้วถ้าเกิดว่ามีใครนะเข้ามาดูคลิปนี้นะแล้วจะบอกว่าคลิปนี้ทำไมพูดแต่เขียววะมันมีอะไรแต่เขียวถึงคลิปนี้นะมันจะผ่านไป3ปีถ้ามีคนกลับมาดูนะมันก็จะต้องงงใช่ไหมว่าอะไรคือเขียวแต่เราอยู่ในปรากฏการณ์นี่ไงคะพี่แม่มัสอยู่กับพวกพี่ๆว่ามันมีวันหนึ่งนะที่คนเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วดีใจที่สุดมันเพราะอะไรมันเป็น ประวัติศาสตร์เลยอะ เนอะพูดเข้าข้างตัวเองหรือเปล่า แต่ถ้าพวกพี่ๆไปดูกันนะ เนี่ยยังมีเหลืองกันอยู่น้อยมากแต่แม่มัสอยากให้รอนิดนึงค่ะนะคนที่สีเหลืองแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเหลืองแล้วรอจนถึงวันที่27เนี่ยมันยังไม่เขียว ก็ให้ไปร้องเรียนได้เลยให้ไปติดต่อสอบถามได้เลยแต่วันนี้พี่กลับมาดูค่ะเนี่ยพูดซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยคือมันดีใจนะดีใจกว่าตัวเองได้เงินเองซะอีกอะพี่เพราะว่าหนูทำแม่มัสทำเนี่ยเห็นไหมเรียกหนูเรียกแม่มัสอยู่เนี่ย <laughs> เพราะว่าแม่มัสอะทำเรื่องนี้มาแม่มัสพยายามตามทุกอย่างเพราะว่าอยากให้พวกพี่ๆได้เงินว่ามันเกิดจากอะไรแต่แม่มัสเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะว่าทางเราก็เดือดร้อนทางรัฐบาลก็เร่งอยู่นะคะวันนี้ถึงเราจะยังไม่ได้เงินเราเปลี่ยนเป็นเขียวแล้วเราก็มีแบบเรียกไงคะเรามีชัยชนะ ไป 90% แล้วพี่เหลืออีกแค่ 10% เท่านั้นที่เราจะไปคว้าเงินเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้พี่เขียวแล้วนะคะ อย่างสมมติวันศุกร์เขาโอนเงินให้พี่โอนเงินไม่สำเร็จไม่เป็นไรค่ะกลับไปดูคลิปแม่มัสได้นะคะขอยอดวิวกันอีกหน่อย <laughs> นะคะเอาล่ะโอ้ยพี่คะดีใจที่สุดอะเนี่ยจากเหลืองเปลี่ยนเป็นเขียวครับสู้ๆครับให้กำลังใจตัวเองนะเนี่ยคือเขียวแล้วอะ23 เดือน 4นะคะพอถึงวันที่13เปลี่ยนเป็นเขียว15เงินเข้าบัญชีเรียบร้อยนะคะสู้ๆค่ะนะคะ บางคนบอกว่าเป็นภาระทางจิตใจที่เราต้องรอพี่คะ ไม่แน่พรุ่งนี้มะรืนนี้วันจันทร์พี่เปลี่ยนเป็นเขียวค่ะเนี่ยแม่มัดเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้พี่นะแม่มัดอยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ยเปลี่ยนเป็นเขียวแล้วเปลี่ยนเป็นเขียวแล้วโอ้โหเข้าไปดูกันได้เนี่ยแม่มัดเลื่อนลงมานะข้อความอ่ะเยอะมากนะคะแม่มัดพยายามเข้าไปตอบขอเบอร์หน่อยได้ไหมติดต่อทักเพจแม่มัดได้เลยนะคะแม่มัดคะอ๋ออันนี้เดี๋ยวแม่มัดต้องไปตามให้นะคะสำหรับคนที่บัตรประชาชนไม่ถูกต้องเนาะไม่หายอยู่เหลืองตลอดจะพูดได้ไหมว่าทุกคนรออย่างสิ้นหวังมีหวังค่ะพี่ อย่าสิ้นค่ะหวังต่อไปนะคะแม่มัดคะของแฟนเปลี่ยนเป็นเขียวแล้วค่ะดีใจที่สุดนะคะแม่มัดยังรออยู่จ้านะคะเขียวแล้วนะคะเป็นเขียวแล้วนะคะได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะโอ้โหดีใจที่สุดขอถามหน่อยเดี๋ยวอันนี้แม่มัดจะเข้าไปตอบเนี่ยโอ้โหขอบคุณสำหรับข้อมูลขอบคุณจริงๆนี่ไง แบบเยอะมากนะพี่เข้าไปดูเป็นปรากฏการณ์อะเก็บเอาไว้เป็น story ได้เลยเป็น status เลยว่าวันหนึ่งเราได้สีเขียวแล้วมีความรู้สึกโอ้โหแม่งโคตร ภูมิใจเลยว่ะกูเขียวแล้วกูรอกูอยู่กับสถานะสีเหลืองมาขอโทษนะพูดไม่เพราะ รอกับสถานะสีเหลืองมาเนี่ยแม่งอยู่กับเรานานเป็นเดือนอะแล้ววันนี้มันหายไปจากชีวิตเราแล้ว มันหายไปแล้วเปลี่ยนเขียวมานับไปเลยประมาณ3วันทำการเราจะได้จับเงินตรงนี้รัฐบาลมอบให้เราเพราะว่าช่วยเหลือเยียวยาเราเพราะว่ารัฐบาลสั่งให้เราอยู่บ้านสั่งให้เราปิดร้านไม่ให้ขายของเพื่อช่วยลด ไวรัส นะคะเพราะฉะนั้นดีใจที่สุดอะขอบคุณรัฐบาลขอบคุณพี่ๆขอบคุณพี่ๆที่ติดตามแม่มัดจนถึงวันนี้ขอบคุณจริงๆไม่มีอะไรจะพูด7นาทีผ่านไปเนี่ยมันยังมีความอยู่ดีใจอยู่เลยวันนี้นะแม่มัด ทำงานนะไปช่วย ช่วยยกของกับสามีอ่ะกับคุณหลัวยังแบบเข้าไปเปิดอ่ะพยายามที่อยากจะทำคลิปมากอยากจะทำคลิปมากเลยแต่ว่ามันทำไม่ได้เราไม่มีเวลาเพราะว่าต้องรีบวางท่อวางอะไรอย่างนี้เนาะแต่แบบโอ้โหพี่ดีใจมากๆถ้าใครไม่เชื่อนะกลับไปดูใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้โพสต์ที่แม่มัดโพสต์ของ YouTube ไว้ได้เลยของตรงชุมชนเนี่ยพี่เข้าไปเลยพี่เข้าหน้าเฟซหนูแล้วพี่เข้าไปดูพี่จะเห็นว่าคนเขียวเยอะมากโคตรดีใจสุดๆอ่ะแล้วมันไปแล้วค่ะมันไปจากเราแล้วเนาะคลิปนี้แม่มัดไปแล้วขอบคุณพี่ๆที่ติดตามแม่มัดเนี่ยขอบคุณจริงๆนะก็ยังมีขอยอดวิวก็ฝากติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวถ้าพี่ๆได้รับเงินกันหมดแล้วเนาะตอนนี้แม่มัดก็ยังตัดสินใจตัวเองไม่ได้ว่าตัวเองจะทำคลิปอะไรต่อไปถ้าพี่ๆคนไหนมีคำแนะนำบอกมาเลยค่ะนะแม่มัดยินดีทำตามคำแนะนำและขอบคุณทุกๆคำชมคำขอบคุณและคำด่าขอบคุณด้วย <laughs> ด่าก็ขอบคุณค่ะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ให้เรามาย้อนคิดว่า เราอะทำผิดอะไรตรงไหนเรามาดูเรามาแก้ไขตัวเราเองนะคะแล้วเราก็จะไม่สนใจกับคำพวกนั้นค่ะเพราะว่า อย่าไปคิดลบค่ะ เราต้องมีพลังบวกเข้าไว้นะคะแม่มัดบอกอีกหนึ่งอย่างอะ8 นาทีเราก็ยังแบบ โอ้ยดีใจ แล้วแบบลูกบอกแม่แม่ แม่แม่เข้าไปดูช่องแม่หรือยัง บอกทำไมล่ะลูก จะ60,000 sub แล้วนะ จริงเหรอ เราก็บอกเฮ้ยจริงเหรอ จริงสิแม่ แล้วมีคนเข้าไปคอมเมนต์อ่ะ เขียวเขียวเขียวหมดเลยแม่ เขียวหมดแล้วแม่ แม่ทำได้แล้วนะ อะไรแบบเนี้ย เราบอกเฮ้ยแม่ไม่ได้ทำได้นะลูกรัฐบาลทำแต่เพียงแต่ว่าโอเค ให้รอรัฐบาลเขาเปลี่ยนเป็นเขียวให้แม่ไม่มีอำนาจอะไรที่ไปเปลี่ยนให้เขาเป็นเขียว แต่วันนี้สิ่งที่มัดหาแม่มัดหาข่าวมาเนี่ยแม่มัดดีใจสุดๆเขียวแล้วอะโอ้ยดีใจดีใจกับพวกพี่ๆมากเนี่ยขอบคุณขอบคุณพวกพี่ๆทุกคน ขอบคุณรัฐบาล ขอบคุณจริงๆเนาะใครดูคลิปนี้จบจะนับคำขอบคุณของแม่มัดได้เยอะมากนะคะขอบคุณจริงๆ ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่มัดจะมีคลิปดีๆ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับตรงนู้นตรงนี้เนาะเพราะหลายๆ คนคงรู้แล้วว่าแม่มัดมาทำ YouTube เพราะอะไรนะคะ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะเนี่ยไปแล้วค่ะนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะเก็บตัวนี้ไว้เป็น status ได้ค่ะนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ